มาครับผมวันนี้เราจะมาสอนวิธีการเล่นอกยังไงให้อกฟูรูฟิตแบบนี้นะครับผมอกเด่นเปล่งประกาย มาเปิดกันด้วยท่าแรกนะครับผม flying machine กางให้สุดนะครับผมแล้วก็จังหวะบีบเข้ามาก็ค้างไว้นิดนึงนะครับผมก็ หนึ่ง เซตจะเล่นประมาณ สิบถึงสิบห้า ทีนะ เล่นทั้งหมด สี่ เซตนะครับผมก็อันนี้จะได้อกข้างในด้วยนะท่าที่ สอง ของเรานะครับผมก็เป็น press นะครับผมขึ้นให้สุดก็ต้องลงให้มิดนะครับผมจังหวะขึ้นก็ค้างไว้นิดนึงนะแล้วก็เกร็งอกโฟกัสที่อกอยู่ตลอดเวลานะครับผมท่านี้จะได้อกรวมๆตรงกลางเลยนะครับผมท่าที่ สาม นะครับผมก็ปรับเบาะเอนขึ้น สี่สิบห้า องศานะครับผมเป็น incline press นะครับผมก็เล่นเหมือนกันเลยจำนวนเซตนะครับผมก็เล่นประมาณ สี่ เซตนะ หนึ่ง เซตก็ประมาณ สิบถึงสิบห้า ทีนะครับผมเหมือนกันเลยท่านี้จะได้อกบนนะครับต่อมาเราจะมาเล่นอกล่างนะครับผมก็ปรับเบาะเป็น decline press นะครับผมอันนี้ก็เหมือนกันเลยจังหวะขึ้นก็ค้างไว้นิดนึง แล้วก็ลงเกร็งโฟกัสไว้ที่อกอยู่ตลอดเวลานะครับผมเพียง สี่ ท่าเบสิกแบบนี้นะครับผมคุณก็จะได้อกที่ฟูรูฟิตโดยที่ไม่ต้องไปยันฮีเลยนะครับ